วิธีการชวนสาวขึ้นห้องนะ ไปซักเสื้อใต้อพาร์ตเมนต์ของฉันก็ได้นะ เขินแบบเพราะว่า ช้าๆนิดนึงก็ได้แซมแซมเธอใจเย็นๆได้ไหม สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับช่อง PEE.Rabbit วันนี้ก็จะมาดูเกม A Summer's End กันต่อเลยนะคะฮ่องกง 1986 ว่าในฉากต่อไปเนี่ยมีอะไรให้ได้พูดถึงกันบ้างนะคะ ขณะที่พี่ได้ดูเกมนี้นั่นเอง ในฉากต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นฉากที่ มิเชลกับแซมนะคะได้ไปด้วยกันที่ผับที่ชื่อว่าผับรูบี้นั่นเอง คุณซิซิเลียเนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนรุ่นพี่ของคุณแซมมาตั้งแต่เด็กแล้ว เรียกว่าเป็นคนที่เอาแซมเข้ามาในวงการนี้เลยทีเดียว แล้วก็คอยช่วยเหลือทางด้านอาชีพต่างๆทำให้แซมมีอย่างทุกวันนี้ได้นะ ถือว่าเป็นคนที่มีพระคุณกับแซมเลยนะ แต่การปรากฏตัวของซิซิเลียเนี่ยนะคะเขาก็ปรากฏตัวอย่างปุบปับมากๆเลยที่หน้าผับแห่งนั้น ในช่วงที่มิเชลตัดสินใจว่า จะกลับบ้านแล้ว เพราะว่าอุตส่าห์มาถึงผับทั้งทีนะ แต่มิเชลก็ไม่กล้าจะเข้าไปค่ะ ถ้าไม่กลับบ้านตอนนี้จะเป็นไรหรือเปล่า ด้วยความที่กลัวแม่ดุด้วย แล้วก็ไม่เคยมาในสถานบันเทิงอะไรยามค่ำคืนแบบนี้มาก่อน และบรรยากาศรอบๆมันก็คือกดดันให้เธอนี่ไม่แน่ใจว่าจะเข้าไป หรือไม่เข้าไปเธอคิดว่าเธอกลับเลยดีกว่า กลัวว่าเข้าไปแล้วจะเจออะไรที่คาดไม่ถึงอีก ขณะที่มิเชลทำท่าจะกลับนะคะซิซิเลียก็ปรากฏตัวขึ้นมาอย่างปุบปับเลยทีเดียว มาอย่างชุดอลังการสุดเท่ของเธอเลยนะ แต่ว่ามันก็ดูแปลกในสายตาของมิเชลที่ไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อน เพราะว่าเธอก็คงจะเห็นแต่พนักงานบริษัท ไม่เคยเห็นคนแต่งตัวจัดจ้านสีสันฉูดฉาดอะไรแบบนี้มาก่อนนะ ก็ทำให้เธอนี่ช็อกไปเลยค่ะ ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครแล้วยิ่งดูคล้ายๆกับแซมด้วยอะไรแบบนี้ก็ทำให้ มิเชลเนี่ยอยากจะไปพ้นๆจากตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าที่จริงมิเชลก็คงไม่รู้แหละว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครเป็นอะไรกับแซมเนาะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยอย่างที่เรารู้กันถ้าเกิดได้ดูมาถึงกลางเรื่องนะคะ ก็จะรู้ว่าซิซิเลียเนี่ยนะคะเขาก็รู้ ในวันนี้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วล่ะว่า แซมเนี่ยมีใครบางคนที่สนใจอยู่แล้วเธอคนนั้นก็เป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาด้วย เพราะว่าแซมเนี่ยได้ปรึกษาซิซิเลียไปในร้านวิดีโอเมื่อเช้านี้นี่เอง ยังบ่นอยู่เลยนะว่าเสียดายน่าจะขอเบอร์มิเชลเอาไว้ แต่ไม่ได้ขอนะคะ ซิซิเลียก็รู้ในตอนนั้นเลยว่าคนนี้แหละต้องเป็นคนที่แซมเนี่ยจีบอยู่แน่ๆเลยนะ แต่ว่าท่าทางจะไปได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ เพราะจู่ๆผู้หญิงของแซมหรือว่ามิเชลเนี่ยก็จะหันเหกลับบ้านซะอย่างนั้นแทนที่จะเข้าไปในผับด้วยกันนะ ซิซิเลียก็เลยโผล่เข้ามาเหมือนเป็นคนที่มาช่วยแซมนะคะ เป็นคนที่มาช่วยแซม แต่ว่าด้วยบุคลิกของเธอเป็นคนที่มั่นใจและดูเป็นบอสเป็นหัวหน้านิดนึง ก็เลยจะดูรุนแรงซะหน่อย ดูบังคับมิเชลซะหน่อยว่าให้ทำตามซิซิเลียเนี่ยมาเพื่อช่วยแซมจริงๆนะ คือเธอรู้ว่าแซมชอบผู้หญิงคนนี้มากๆ เธอก็เลยโผล่มาเพื่อที่จะทำให้มิเชลต้องอยู่กับแซมต่อนะคะ โดยการที่บอกว่านี่แซมเธอไม่ได้บอกมิเชลหรอว่าคืนนี้มันเป็นคืน Lady Night นะ ความจริงคืน Lady Night เนี่ยในผับรูบี้นะคะจะมีทุกวันพฤหัสที่ 4 ของเดือน ที่ผับแห่งนี้จะจัด ซึ่งในคืน Lady Night อ่ะผู้หญิงทุกคนที่เข้ามานะส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงแทบทั้งหมด ที่เข้ามาในผับเนี้ยเครื่องดื่มทั้งหมดที่สั่งอ่ะจะฟรีนะคะ จะไม่ต้องจ่าย เพราะว่าเจ้าของก็คือซีเรียเนี่ยจะเปิดให้เป็น Lady Night คือทุกคนสามารถจะเข้าไปเต้นอะไรกันได้ ผู้หญิงที่เข้ามาจอยกัน ผับนี้มันก็คือกึ่งๆว่าเป็นผับเลสเบี้ยน แต่จริงๆเป็นผับทั่วไปนั่นแหละ แต่ว่าจะมีคืนสำหรับเลสเบี้ยนอะคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ก็คือ มันเป็นอะไรที่เป็นตัวตนของซิซิเลียด้วย เพราะว่าอย่างที่รู้กันถึงแม้จะไม่ได้บอกในเรื่องนะคะ ก็รู้แล้วว่าซิซิเลียเนี่ย เขาต้องเป็นเลสเบี้ยนเหมือนกับแซมแน่ๆเลยนะคะ เขาถึงได้เปิดผับทำนองนี้ขึ้นมา แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะ nice กับผู้หญิงที่มาขอความช่วยเหลือหรือว่ามา entertain กันในผับของเธอด้วยนะคะ พี่ก็ชอบตัวละครนี้นะซิซิเลียเนี่ย เพราะว่าเธอดูเป็นคนที่มีพลังงาน เลือดร้อนนิดนึง แล้วก็ สร้างกิจการต่างๆขึ้นมาด้วยตัวของเธอเอง เป็นคนที่เข้มแข็งมากๆ แล้วก็ทำให้แซมเนี่ยเหมือนได้มีชีวิตเป็นหลักเป็นฐานมาอย่างทุกวันนี้นะคะ เพราะว่าร้านวิดีโอของแซมเนี่ยจริงๆก็เคยเป็นร้านอัดเสียงที่ซิซิเลียเนี่ยเป็นเจ้าของมาก่อนด้วยนะคะ เธอก็ทำให้แซมเนี่ยได้มาทำตามฝัน แต่ว่ามิเชลก็ดันรู้สึกแปลกๆ ไม่อยากจะเข้าไปซะได้นะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็สู้ซิเลียไม่ได้นะ เพราะว่ารุ่นพี่ของแซมคนนี้ก็เลยผลักดันให้มิเชลต้องเข้าไปในผับนี้ในที่สุดค่ะ พอเข้าไปในผับนะคะ บรรยากาศเนี่ยมันเหมือน อยู่บนเรือนะ จากความรู้สึกของมิเชลที่บอกก็คืออยู่เหมือนอยู่ในเกาะฮาวายนิดนึง และเหมือนอยู่บนเรือที่เป็นแบบเหมือนรีสอร์ท หรูๆอยู่บนเรือ แล้วก็ดูเหมือนแฟชั่นโชว์เวทีแฟชั่นโชว์ด้วย บรรยากาศต่างๆ เธอก็ไม่คุ้นเคยนั่นแหละ เพราะว่าเธอไม่เคยจะเข้าผับเข้าบาร์อะไรเงี้ยมาก่อนนะคะ และยิ่งมีคนแต่งตัวแฟนซีแต่งตัว จัดจ้านกันอย่างอิสระ เธอก็ยิ่งรู้สึก อึดอัดเข้าไปใหญ่ เพราะว่าเธอไม่เคยจะทำอะไรอย่างนี้มาก่อนเลย แต่พี่ก็คิดว่าลึกๆแล้วมิเชลเนี่ยน่าจะชอบอะไรแบบนี้นะ แต่เพียงแต่ว่าเธอน่าจะเป็น introvert นั่นแหละ ซึ่งพี่ก็เข้าใจนะ เพราะว่าพี่ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน ก็คือมีแสงสีเสียงเยอะเกินไป มันอื้ออึง มันก็จะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกต้องโฟกัสกับอะไรหลายอย่างมากเกินไป มันจะรู้สึกอ่อนล้า รู้สึกแบบว่าอยากจะปลีกตัวไปอยู่คนเดียวเงียบๆ และชอบสถานที่สงบสงบมากกว่า ก็เลยเข้าใจมิเชลว่าทำไมเธอถึงรู้สึกอึดอัด เวลาที่อยู่ในผับนี้นะ ก็คือเธอเป็นคนที่ ชอบอ่านหนังสืออยู่บ้านมากกว่า ชอบสถานที่ท่องเที่ยวที่มันสงบสงบมากกว่า ก็อย่างจะเห็นว่าถ้ามิเชลไปทะเลไปดูดาว ในบรรยากาศที่ เงียบๆไม่ค่อยมีคนเนี่ย จะเหมาะกับมิเชลมากกว่า ซึ่งแซมก็ ตอบโจทย์ในช่วงหลังที่ได้พาไปเที่ยวที่ทะเลด้วยกัน แต่ว่าพอแซมลองพามาที่ผับก็เป็นการพลาดทีเดียวนะ เพราะว่ามิเชลเนี่ยไม่ใช่คนที่ชอบสถานที่นี้สักเท่าไหร่เลย แต่ว่ามิเชลก็ไม่ใช่เป็น introvert ซะทีเดียว ก็คือสามารถที่จะเที่ยวได้นั่นแหละ แต่ว่าแค่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวเท่านั้นนะคะ ตอนหลังๆ ตอนท้ายเรื่องก็อย่างที่เห็นว่ามิเชลก็บอกว่าตอนหลังๆเนี่ยเธอก็มาเที่ยวที่ผับรูบี้เนี่ยบ่อยๆ แล้วก็มาเต้นกับแซมด้วยนะ มิเชลเนี่ยต้องอาศัยเวลาในการปรับตัวนิดนึง เพราะเธอยังไม่ชินกับบรรยากาศ แล้วก็กลิ่นแอลกอฮอล์แล้วก็แสงสีเสียงในนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็เป็นสถานที่ที่สนุกที่ทุกคนสามารถมาเต้นกันได้นะ เพราะว่าเอาจริงถ้าเกิดคนที่รักอิสระชอบศิลปะอยู่แล้วอะลึกๆในใจมันก็จะต้องมีความรู้สึกอยากจะปลดปล่อยอะไรบางอย่างในสถานที่แบบนี้อยู่เหมือนกันทั้งนั้นนะ เวลาเราไปในที่ที่มันบันเทิงแล้วเราพร้อมจะสนุกไปด้วยกันกับทุกคนอะถึงจะเป็นคนชอบอยู่สงบสงบยังไง แต่ว่านานๆทีเราได้ไปสถานที่อย่างนี้มันก็เหมือนได้ ระบายอารมณ์อย่างสุดเหวี่ยง มันก็เป็นอะไรที่ดีสำหรับมิเชลเหมือนกัน ที่จะได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่นะคะ แต่ว่ามิเชลก็โฟกัสกับอย่างอื่นไม่ค่อยได้เลย เพราะว่าเอาแต่มองแซมนั่นเองนะคะ แซมเนี่ยนะคะ เธอก็นั่งดื่ม ทีแรกเนี่ยก็ถูกดึงดูดความสนใจจากคนรู้จักมากมายที่เข้ามาค่ะทำให้เธอไม่ได้แบบเข้ามาคุยกับ มิเชลมากเท่าที่ควรนะ มิเชลก็เหมือนจะอยู่คนเดียวแล้วก็แอบมองแซมเงียบๆ แอบตำหนิแซมด้วยนะว่าทำไมใส่กระโปรงสั้นจังเลยนะอะไรอย่างนี้ ถ้าแต่งตัวอย่างแซมมาเนี่ยมันล่อเสือล่อตะเข้มากเลยนะ ก็แอบเป็นห่วงแอบห่วงในตัวแซมนั่นแหละนะคะ ความรู้สึกของมิเชล แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามิเชลเนี่ยมีความสัมพันธ์กับใครมาก่อนหรือเปล่า แล้วคนที่เข้ามาพูดคุย ผู้หญิงที่ดูทอมๆที่เหมือนจะเข้ามาคุยกับแซมแล้วเหมือนจะจีบแซม แล้วเหมือนบาร์เทนเดอร์ที่เข้ามาพูดคุย ผู้หญิงต่างๆที่เข้ามาทักทายแซมเนี่ย มิเชลก็ไม่รู้ว่าคนพวกนี้เป็นใครมาบ้าง เป็นกิ๊กของแซมหรือเปล่านะ มิเชลก็ต้องกลัวๆอยู่ในใจในตอนนั้นนะคะ แต่ว่าทันทีที่แซมเนี่ยได้รู้ว่า มิเชลนั่งเงียบอยู่ข้างๆเธอก็ ดึงตัวเองหันมาสนใจมิเชลทันทีเลยนะคะ ตัวจริงของเธอนั่นเอง แล้วก็กลัวว่ามิเชลเนี่ยจะอึดอัดด้วยนะ ที่อยู่ด้วยกันในผับนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่ตื่นเต้นแล้วก็น่ารักมากๆนะ ในความรู้สึกของพี่ น่ารักเพราะว่ามิเชลเนี่ยดูจะเขินอายกับหลายๆสิ่ง แล้วก็ดูจะตื่นเต้น ดูจะแถมตอนนั้นนะเซซิเลียก็โผล่มาอีกว่าทำไมแซมถึงให้มิเชลเนี่ยดื่มแต่น้ำเปล่า แต่จริงมิเชลเนี่ยไม่ดื่มเองนะ ก็คืออยากจะดื่มน้ำเปล่านั่นแหละ เซซิเลียเนี่ยให้เลือกว่าสั่งอะไร ความจริงตรงนี้เนี่ยผู้เล่นสามารถจะเลือกได้ว่าจะสั่งอะไรนะ จะกินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แบบไหน จะเอาทั้ง2อย่าง3อย่างก็แล้วแต่จะเลือก แต่ว่า พี่ก็ตอบเป็นเลือกเครื่องดื่มที่กินแบบเดียวกับแซมนะเซซิเลียก็บอกว่าเครื่องดื่มที่มิเชลเลือกมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แซมชอบกินมากเลย มันเป็นเครื่องดื่มโปรดของแซมเลย แต่ว่าแซมก็ แย่งมิเชลกินเหมือนเดิมนะ เพราะว่าคงจะกลัวเธอรับไม่ไหวแล้วแบบจะเมาขึ้นมาอะไรเงี้ย คือเวลาที่เซซิเลียเข้ามาหามิเชลเนี่ยมักจะแบบ กระแทกไหล่กระแทกหลังมิเชลนิดนึงให้ตื่นตัว เหมือนหยอกอะเธอต้องดื่มนะมาที่นี่แล้ว แต่ก็เซซิเลียเนี่ยคงจะช่วยแซมนะคะ เพราะเห็นว่ามิเชลเนี่ยไม่ค่อย enjoy เลย และก็คงคิดว่าถ้าเกิดมิเชลเมาเนี่ยคงจะแบบปลดปล่อยอะไรได้มากกว่านี้ คงจะกล้ามากขึ้นกว่านี้ ถ้าเกิดว่าสนใจแซมอยู่จริงๆ ถึงขั้นยอมมาด้วยกันแล้วอะไรเงี้ย ก็เซซิเลียน่าจะคิดว่ามิเชลก็คงสนใจแล้วก็ชอบในตัวแซมเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ค่อยกล้า ก็เลยคิดว่าถ้าลองดื่มอะไรสักหน่อยอาจจะผ่อนคลายขึ้น อาจจะทำให้กล้ามากขึ้นที่จะตอบรับความรู้สึกของแซม พี่ว่าเซซิเลียนี่ดีมากนะ แต่ว่ามิเชลก็อึดอัดซะอย่างนั้นไปนะคะ เพราะว่าคงไม่เคยจะเจอการถูกบังคับให้ทำอะไรอย่างนี้มาก่อนนะ แต่ว่าแซมก็คือคงไม่อยากให้มิเชลเมาอ่ะ ทั้งที่เหมือนกับว่าถ้ามอมเหล้าลากขึ้นห้องก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าแซมคงจะแบบถ้ามิเชลเมาก็น่าจะไม่รู้ความรู้สึกตอนมีสติของมิเชลนะ แซมก็เลยคิดว่าน่าจะถ้าได้เห็นมิเชลตอนที่ปกติดีกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่อยากจะให้มิเชลต้องมาหัวร้อนทีหลังว่าแบบเธอมามอมเหล้าฉันและฉันเมาไม่รู้เรื่องแล้วพาฉันไม่อยากจะให้เกิดการผิดใจกันอย่างนั้นนะคะ ก็เลยกลายเป็นอย่างนั้น แต่ว่าแซมก็พลาดนิดนึงนะ เพราะว่าแซมก็คือไม่รู้อะค่ะ นึกว่าพาผู้หญิงคนนี้เข้ามาในผับแล้ว มิเชลจะชอบและสนุกไปด้วยกันนะ แต่กลายเป็นว่ามิเชลนี่สถานที่นี้ไม่ผ่านเป็นเดทที่ไม่ผ่านเลยจริงๆ มิเชลไม่ชอบที่จะมาเที่ยวผับในครั้งแรกแบบนี้เลย แล้วมันก็ดูจะเร็วไปหมดสำหรับมิเชลเหมือนหลังจากที่แซมเนี่ยได้กินเครื่องดื่มของมิเชลไปแล้วนะ กินทุกอย่างให้เธอแล้ว กินทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆ เธอก็ได้โชว์การเต้น จะ show off skill การเต้นให้ดูสักหน่อยว่าเธอนี่เป็นนักเต้นเป็นดาวเด่นของที่นี่เลยนะ หวังว่ามิเชลเนี่ยจะประทับใจกับการเต้นของเธอนะคะ และลายเต้นเธอก็สวยเซ็กซี่จริงๆนะคะ ทำให้อึ้งไปเลยทีเดียวนะ ด้วยดนตรีทั้งหมดทำให้ตอนดูเนี่ยก็นึกไปถึงดาราญี่ปุ่นที่เราชอบแล้วก็ปลื้มเขาอยู่มากๆเลย ฮึๆนะคะ ก็อึ้งไปเลยนะ ตอนนั้นเนี่ยมิเชลก็คิดว่าแซมได้ดูโดดเด่นมากเลยเด่นกว่าทุกคนที่เต้นอยู่รอบๆตัวไม่มีใครที่จะเด่นสู้แซมได้เลยนะคะ แล้วก็แซมเนี่ยเต้นเหมือนกับไม่มีกำแพงกั้นในความรู้สึกของมิเชลในตอนนั้น คือเต้นแบบอิสระและไม่มีอะไรหยุดได้จริงๆอะแต่คนที่หยุดแซมได้นี่ก็คือความนิ่งงันของมิเชลที่อึ้งทำตัวไม่ถูก เต้นก็ไม่เป็น แล้วก็พาฉันมาที่นี่ แล้วฉันก็เต้นไม่เป็นด้วย แล้วก็ไม่รู้จังหวะด้วย และแถมยังมาเต้นให้ฉันดูสวยซะขนาดนั้นอีกนะ มิเชลก็คงรู้สึกว่าแซมเนี่ยอยู่เหนือไปกว่าที่แบบเธอจะเอื้อมคว้าจริงๆอะเหมือนกับอยู่คนละโลกกันเลยแล้ว เธอกลัวด้วยว่าถ้าเธอเต้นไปอะไรเงี้ยมันจะ เธอจะทำไม่ได้ไม่ดีเท่าแซมแล้วคือแซมก็ดูเป็นตัวของตัวเองที่นี่แต่ว่าเธอนี่ไม่มีอะไรจะโชว์นะ นอกจากความเงียบเงียบเด๋อๆของเธอเอง ซึ่งเธอก็คิดว่าถ้าเต้นไปมันก็คงจะเด๋อมั้ง ก็เลยคิดว่าอยากจะออกไปจากอยากจะขอตัวกลับเลยดีกว่านะคะ แซมก็น่าเสียเลยทีเดียวนะทุกคนถ้าโดนอย่างนี้นะ ถ้าโดนผู้หญิงแบบว่าฉันโชว์ความสามารถของฉันให้เธอดูแล้ว แต่เธอแบบยืนนิ่งแข็งเป็นหินอย่างนี้ ก็น่าเสียไปเลยว่าเธอไม่รู้สึกอะไรกับฉันเลยเหรอ ทั้งที่ในใจมิเชลก็รู้สึกมากมาย แซมก็เลยโอเค ถ้าเธอไม่อยากอยู่ที่นี่นะ ไปที่อื่นก็ได้ คือจริงๆอ่ะแซมก็ไม่ได้ว่าจะอยากจะพามิเชลมาผับหรอกนะคะ แต่ก็แค่อยากจะพามิเชลมาอยู่ด้วยกันเท่านั้นน่ะ อยู่ที่ไหนก็ได้ คิดว่างั้นนะคะ แซมก็เลยโอเคอะไม่เที่ยวผับก็ไม่เที่ยวผับงั้นไปที่อื่นกัน พอพาออกมาแล้วอ่ะมิเชลก็ทำท่าว่าจะกลับบ้านนะ หัวใจแซมก็ห่อเหี่ยวขึ้นมาทีเดียวเลยว่าเออเธอจะกลับไปแล้วหรออะไรเงี้ยนะคะ ตอนที่อยู่ในผับอ่ะมันก็ทำให้เห็นธุรกิจแล้วก็อาชีพของแซมที่ได้เติบโตมาเป็นคนแบบนี้ด้วยนะ แต่ว่าพอมิเชลดูไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่อ่ะ แซมก็คงจะ fail ไม่น้อยเลยในใจว่าอุตส่าห์พามาแต่ว่ามิเชลดูแบบไม่ค่อยจะปลื้มเธอสักเท่าไหร่เลยอะไรเงี้ย แต่ว่าพอที่เดินออกมาด้วยกันเนี่ยมิเชลก็มีชมแซมว่าเออวันนี้คุณนะแต่งตัวสวยมากนะอะไรเงี้ย แซมก็เลยเออดีใจก็เลยยิ้มออกมานะ แล้วมิเชลก็แบบเขินๆกันนะ ก็น่ารักนะคะ แล้วเหมือนแซมก็เลยชวนมิเชลกินลูกชิ้นข้างทางนะ เป็นลูกชิ้นต้มน้ำแกง ไม่แน่ใจว่าเป็นลูกชิ้นที่มีน้ำแกงอยู่ข้างใน หรือเป็นลูกชิ้นที่เอาไปต้มกับน้ำแกงนะ แต่น่าจะเป็นลูกชิ้นทอดต้มน้ำแกงอะไรอย่างนี้มากกว่า ก็กินลูกชิ้นกันไปที่จริงในเรื่องเนี่ยเขาบอกว่าใส่จานมานะ น่าจะเป็นจานกระดาษแล้วไม่ได้หาที่นั่งหรอกนะคะ แต่ว่ามิเชลกินแล้วมันอร่อยมากก็เลยว่าเออจะสั่งอีก แต่แซมแย่งสั่งอ่ะ เพราะว่าตอนแรกแซมก็คือไปต่อคิวสั่งให้มิเชล อันนี้แซมก็จะแย่งสั่งอีกนะคะ สั่งให้จะดูแลนั่นแหละ แต่บังเอิญว่าเดินชนกันทำให้น้ำจิ้มหกใส่เสื้อมิเชลใช่อย่างนั้น ในตอนนี้ก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นแผนการของแซมหรือเปล่าที่แกล้งทำให้เสื้อมิเชลเลอะจะได้ไปที่ห้องอะแต่พี่คิดว่าไม่ใช่หรอก แต่ว่าแซมเนี่ยอาจจะคิดแผนขึ้นมาทีหลังว่าถ้าอยากจะชวนมิเชลไปที่ห้องเนี่ย ที่ห้องก็ที่หอพักที่อพาร์ตเมนต์ของเราเนี่ยก็มีร้านซักรีดอยู่นะ ให้มิเชลไปรอบนห้องก็น่าจะดี ก็เลยเข้าทางแซมเลยค่ะทุกคน พามิเชลไปที่ห้องนะ วิธีการชวนสาวขึ้นห้องนะ ไปซักเสื้อใต้ห้องฉัน ไปซักเสื้อใต้อพาร์ตเมนต์ของฉันก็ได้นะ และรออยู่ที่ห้องฉันก่อน ก็เหมือนจะยืดเวลาที่ทำให้มิเชลเนี่ยได้อยู่กับแซมต่อ เพราะว่าตอนนั้นที่เสื้อของมิเชลเลอะนะ คือแซมก็บอกว่าเนี่ยดูเหมือนอ้วกเด็กเลยนะ ที่เลอะอยู่บนเสื้อเธอ เพราะตอนแรกมิเชลจะกลับแล้ว แต่แซมดันพูดอย่างนี้ขึ้นมา มิเชลก็โกรธเลยค่ะ หัวร้อน บอกว่ามันดูเหมือนอ้วกเด็กที่ไหนล่ะ มันดูเหมือนขี้ต่างหาก ดูเหมือนขี้เด็กต่างหากล่ะ ที่เลอะอยู่ <laughs> ก็เลยหัวร้อน แล้วก็มีอาละวาดแซมนิดนึง ตะคอกใส่ว่า เพราะเธอนั่นแหละที่ทำให้ฉันเป็นแบบนี้อะไรอย่างงี้ โห ถ้าโดนผู้หญิงที่ชอบตะคอกใส่ขนาดนี้ ก็เจ็บใจเจ็บกันบ้างอะแต่ว่าแซมก็อดทนนะ อดทนบอกว่าเออใจเย็นๆเดี๋ยวพาไปซักที่ห้องละกัน จะได้สร้างความประทับใจกันต่อนะ ก็คือชวนขึ้นห้องนั่นเองนะทำเป็นแบบว่าขอโทษนะ ไปห้องฉันดีกว่า เดี๋ยวทุกอย่างจะดีเอง ตอนที่ขึ้นมาที่ห้องนะ พี่ก็พากข้ามไปเยอะมากนะคะ เพราะว่าจริงๆ เนื้อเรื่องมันยาวมาก ถ้าพากละเอียดทั้งหมดอะมันจะเป็นชั่วโมงเลยนะคลิปหนึ่ง เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยต้องตัดแล้วก็รวบรัดมันโดยการอ่านแล้วก็พากสดจำเอาไม่ได้อ่านตามบททุกอย่าง เพราะฉะนั้นก็เลยจะมาเก็บตกซีนที่หายไปบ้างนะคะ ตอนที่อยู่ในห้องนี้นะคะ เข้ามาครั้งแรกเนี่ยแซมก็บอกว่าเออเธอเนี่ยอย่าใส่ใจกับความรกความสกปรกในห้องของฉันนะ เดี๋ยวฉันจะเอาเสื้อเธอไปส่งที่ร้านซักแล้วก็จะไปดูให้นะ ตอนนี้ก็ใส่เสื้อฉันไปก่อนละกัน ก็เอาผ้าขนหนูให้มิเชลไปเปลี่ยนชุด แล้วก็บอกว่าจะลงไปตอนที่แซมเนี่ยลงไปข้างล่างแล้วนะคะ มิเชลก็แอบสำรวจห้องของแซมค่ะ ก็บอกว่าเออแซมเนี่ยก็มีเสื้ออยู่เยอะนะ แล้วก็เนี่ยเป็นเสื้อที่เธอเลือกมาให้ใส่เนี่ยก็เป็นเสื้อสีขาว มันก็ดูตัวหลวมๆหน่อยใส่ไม่ค่อยพอดี แต่ก็ดูดีนะ ดูเป็นเสื้อแบบแฟชั่นทีเดียวเลยนะ เหมือนจะไปออกอีเวนต์อย่างนั้นเลย มิเชลนะก็สำรวจไปในห้องของแซมค่ะ ก็จะบอกว่ามีทีวีนะ มีเครื่องเล่นแผ่นเสียงด้วยทำให้รู้ว่าแซมเนี่ยเป็นคนที่หัวเก่าอยู่เหมือนกันนะ ก็เลยทำให้เห็นว่าแซมนี่ดูแบบย้อนยุคดีเหมือนกันนะ แม้ว่าจะดูเหมือนกับเป็นคนวัยรุ่นทันสมัยก็ตาม มิเชลนะคะ เธอเดินไปที่ริมหน้าต่าง แล้วเธอก็คุยกับต้นไม้ที่ปลูกไว้ในห้องแซมค่ะ เธอก็คุยประมาณว่าน่าสงสารจังเลยนะเจ้าต้นไม้ แล้วก็ทำเป็นได้ยินเสียงต้นไม้บอกว่าช่วยฉันด้วยฉันกำลังจะตายแล้ว เธอคุยกับตัวเองเนี่ยคุยเป็นเสียงต้นไม้ด้วยนะ แล้วก็เลยไปเอาแก้วกระดาษที่โซนครัวของห้องนะคะ ใส่น้ำแล้วก็เอามารดน้ำต้นไม้ให้กับแซมด้วย ซึ่งน่ารักมากๆเลยนะมิเชล พอแซมขึ้นมาก็เห็นว่ามิเชลนี่รดน้ำต้นไม้ให้ด้วยนะ ก็เลยรู้สึกประทับใจในตัวมิเชลเข้าไปอีก มิเชลก็เลยบ่นๆว่าเออเนี่ยถ้าเกิดไม่ดูแลต้นไม้เนี่ยมันจะตายนะ มันน่าสงสารนะ ให้แบบคราวหลังก็รดน้ำดูแลมันด้วยนะ ซึ่งก็จะเห็นว่าตอนหลัง หลังจากที่ย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะต้นไม้ก็อาการดีขึ้นนะคะ ต้นไม้ก็มีดอกออกดอกออกผลแล้ว เพราะว่ามิเชลน่าจะเป็นคนช่วยดูแลให้ เพราะว่าแซมนี่ก็คงจะไม่สนใจต้นไม้ในห้องเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ ทีนี้มิเชลก็สำรวจไปก็เห็นว่าในห้องของแซมเนี่ยมีเตียงแบบ twin ที่เป็นเตียงแฝดอยู่ในห้องด้วยนะ ที่เป็นเตียงแฝดขนาดเล็ก แต่ว่าก็เป็นเตียงสำหรับ2คนนอนได้เรามีแอบบอกด้วยนะคะ ตอนที่มาที่ห้องแซม มิเชลแอบคิดในใจว่า ฉันหวังว่าเธอจะอยู่คนเดียว ทีนี้พอแซมขึ้นมาเนี่ยมิเชลก็มีการขอโทษแซมนะคะบอกว่าวันนี้ฉันทำตัวเห็นแก่ตัวจังเลยนะ ที่แบบตะคอกใส่คุณนะ แล้วก็อาจจะทำตัวไม่ค่อยดีกับเพื่อนของคุณที่เป็นผู้มีพระคุณของคุณอะไรประมาณนั้น แซมก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าจริงๆอ่ะ ถ้าเธออยู่ใกล้ๆฉันน่ะ เธออาจจะควรเห็นแก่ตัวก็ได้ อันนี้ก็ไปคิดเองนะว่าแซมหมายความว่ายังไง จากนั้นนะคะ ทั้งสองคนก็นั่งด้วยกันบนเตียงนะ ตอนแรกที่เข้ามา แซมก็ขยับขยับเข้ามาใกล้ๆมิเชล มิเชลก็ขยับขยับหนีแบบคงจะเขินนะคะ แล้วตอนนั้นขาของมิเชลก็ดันเป็นตะคริวขึ้นมาค่ะ มิเชลก็เลยรีบลุกเลย รีบลุกขึ้น แล้วก็เป็นตะคริว แซมก็หัวเราะ แล้วมิเชลนะคะ ก็เลยได้เดินไปเห็นรูปในวัยเด็กของแซมนะคะ ก็ได้ดูภาพแล้วก็ได้เห็นว่าโรงเรียนที่แซมเรียนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นโรงเรียนเดียวกับเพื่อนเก่าของเธอที่เคยเรียนอยู่โรงเรียนนี้เหมือนกัน ซึ่งก็เป็นโรงเรียนหญิงล้วนนะคะ แล้วเธอก็คิดในใจว่าเพื่อนที่เรียนโรงเรียนหญิงล้วนของเธอเนี่ยเขาจบมาเขาดูเป็นคนที่เรียบร้อยมากเลยนะ แต่ว่าแซมในรูปเนี่ยดูไม่ใช่เลย แซมดูเหมือนเป็นเด็กแสบ เป็นเด็กกิจกรรม เป็นเด็กที่มีความมั่นใจสูง แล้วก็มีรอยยิ้มที่สดใส มีรอยยิ้มที่เหมือนพ่อของแซม แล้วก็มีหน้าตาที่สวยสดใส มั่นใจ ชอบร้องชอบเต้น เด็กกิจกรรม แซมก็เลยอวดว่านี่เธอเป็นท็อปวิชาคณิตนะ แซมก็เอาเครื่องเล่นเพลงมาเปิดให้กับมิเชลฟังนะ ก็จะมีเพลงของเดนนี่ IP Record อะไรพวกนี้ แล้วก็ทั้งสองคนก็ได้ชอบเพลงสไตล์เดียวกัน ก็ได้รู้กันในตอนนั้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอคุยๆกันเนี่ยมิเชลก็เลยรู้สึกว่าอยากจะอยู่กับแซมเนี่ยนานกว่านี้จังเลยนะ แต่ก็ดันนึกขึ้นได้ว่าลืมแม่ตัวเองไปเลย ก็เลยต้องโทรกลับไปหาแม่ ตอนนั้นแซมก็คือแอบฟังด้วย แล้วก็รู้สึกใจเสียว่ามิเชลอาจจะต้องกลับแล้ว มิเชลโกหกแม่ไว้มันสถานการณ์ไม่ค่อยดีนะ มิเชลก็บอกประมาณว่าแซมเนี่ยไม่ใช่คนที่ไม่ดีนะ แต่ว่าแม่เธอนี่แค่เป็นคนหัวเก่าหัวโบราณ ก็เลยไม่เข้าใจ ทีนี้แซมก็เลยบอกมิเชลว่าบางทีเนี่ยแม่เธออาจจะพูดถูกก็ได้นะ เพราะว่าฉันอาจจะเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่ไม่ดี อย่างที่แม่เธอเตือนก็ได้นะ ทุกคนก็คิดกันเอาเองแล้วกันนะคะ ว่าตอนหลังเนี่ยมันหมายความว่ายังไง เพราะว่าจริงๆแล้วแซมก็รู้ตัวแหละค่ะว่าอยากให้มิเชลอยู่ด้วยกันนานๆ ถ้าเกิดบอกว่าเธอทำอะไรไปมากกว่านี้ แล้วก็แสดงความชอบความรักมากกว่านี้ แล้วกลัวมิเชลจะเห็นว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดี เป็นผู้หญิงที่ไม่ดีสำหรับมิเชล มิเชลนี่ชมแซมเป็นชุดเลยนะคะ จะให้ดูว่าชมอะไรบ้าง ทั้งชมว่าฉันคิดว่าคุณนะดูแตกต่างจังเลย แล้วก็เธอเนี่ยดูเป็นคนที่อิสระมากๆ และเธอเนี่ยยังเท่มากๆอีกนะ เธอสามารถจะทำอะไรทุกอย่างที่เธอต้องการเลย ฉันยังอยากเป็นแบบเธอเลย ด้วยคำชมที่หลุดออกมาพรวดหนึ่งของมิเชลเนี่ย ชมรัวๆเลยนะทำให้แซมนี่คงจะดีใจมาก แล้วก็เลยรีบชมมิเชลต่อเลยนะว่ามิเชลเนี่ยเป็นคนที่สวยมีเสน่ห์มาก แล้วก็น่ารักมาก ฉันชอบเวลาที่เธอเนี่ยอธิบายและพูดถึงตัวเธอเองด้วย แล้วก็ฉันคิดว่าคุณเป็นคนที่น่ารัก ชมขนาดนี้มิเชลก็เขินเลยสิคะ แซมชมนะคะ เพื่อที่จะปูทางไปยังจูบแรกของพวกเธอทั้งสองคนค่ะ และจูบแรกก็เริ่มต้นขึ้น ในจูบแรกเนี่ยรู้สึกเป็นจูบที่เขินมากๆ ทุกคนก็คงจะเห็นแล้วว่ามันเขินขนาดไหน รู้สึกว่าแซมนี่ลุกมากเลยนะ ลุกเร็วมาก ภายในคืนที่2ที่ได้อยู่ด้วยกันนี่แซมเหมือนจะปล่อยมิเชลไปไม่ได้แล้ว ไม่แน่ใจด้วยนะว่าอาจจะเพราะว่าแซมเมาหรือเปล่า แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะใช่นะ น่าจะเพราะว่าความรู้สึกที่หลงไหลในตัวมิเชลมากๆ เพราะว่าวันนี้มิเชลทำตัวน่ารักต้องจูบเธอจริงๆ แล้วในตอนนั้นถ้าเกิดมิเชลยอมนะ คิดว่ามันจะไม่จบแค่จูบแน่ๆนะ เพราะว่าแซมเนี่ยตอนแรกก็เป็นการจูบกันแบบนุ่มนวล แต่ว่าพอแซมจูบอีกครั้งหนึ่งอะมิเชลบอกว่ามันเป็นจูบที่หนักแน่นแล้วก็รุนแรงขึ้นนะ มันเหมือนจะนำพาไปสู่อย่างอื่นแล้วอะถ้าเกิดมิเชลไม่ถอนตัวออกมาก่อนเนี่ย แซมก็น่าจะไปแล้วไปเลยนะ ก็คงจะไม่ปล่อยกลับบ้านแล้วอะเฮ้ย เป็นฉากที่เขินมาก เขินแบบ เพราะว่าเขินจริงๆ คือแซมนี่เธอลุกเร็วมากๆนะคะ แล้วก็เหมือนจะควบคุมตัวเองไม่ได้เลยทีเดียว เวลาที่ได้อยู่กับมิเชล เวลาอยู่กันในห้องทีไรนะ เป็นอย่างนี้ทุกทีนะคะ มิเชลก็เลยต้องแบบกลัวนะ กลัวที่จะ คือคิดว่าไม่ใช่แค่กลัวแซมอย่างเดียวนะ ไม่ใช่แค่ตกใจแล้วก็ช็อก แต่ก็คงกลัวตัวเองเผลอไปด้วยอะ่ะ เดี๋ยวจะไม่ได้กลับบ้าน เธอก็เลยรีบหนีออกมานะคะ แต่ด้วยความสับสนในตอนนั้นที่ไม่นึกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นขนาดนี้นะ เสื้อก็ไม่เอากลับ แถมใส่เสื้อแซมติดมาด้วยอีก แล้วมิเชลก็มานั่งคิดในรถแท็กซี่อยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้ยังไง เราเป็นผู้หญิงเหมือนกันอะไรอย่างนี้ และฉากที่น่ารักมากก็คือ ไม่นึกว่ามิเชลจะกลับมานั่งที่ห้องนอนด้วยชุดนอนที่เซ็กซี่ขนาดนี้ แล้วมิเชลก็ยังเพ้อถึงแซมขนาดนี้ในคืนนั้น และก็นอนไม่หลับทั้งคืนเลย มิเชลในห้องนี้คือภาพนี้คือภาพที่น่ารักมาก แล้วคือใส่ชุดนอน น่ารักอะทุกคน น่ารักมากอะมิเชลภาพเนี้ย ถ้าแซมเห็นนี่โห แซมคงไม่ทนนะคะ พี่เห็นแล้วแบบน่ารักมากจริง มิเชลก็มีการละเมอถึงจูบของแซมใหญ่เลยนะ ว่าแบบวันนี้แซมทำอะไรกับเธอบ้างอะไรเงี้ย ละเมอถึงไปย้อนถึงรสจูบที่แซมทำนะ ทุกขั้นตอนเลยทีเดียวนะ มีการบ่นด้วยนะว่าทำไมคุณแซมวันนี้ทำไมทำอย่างนั้นทำไมทะลึ่งจัง มีคำพูดนี้ด้วยนะ พูดว่าทำไมแซมเนี่ยทะลึ่งขนาดนั้นทำไมจูบเธออย่างนั้น คือตอนแรกอะมิเชลไม่รู้ว่ามันเป็นจูบจริงๆหรือเปล่า เพราะว่ามิเชลเนี่ยไม่เคยเห็นการจูบระหว่างผู้หญิงมาก่อน เคยเห็นการจูบแค่ในหนังอย่างเดียว แล้วก็ไม่เคยเห็นคนจริงๆจูบกัน แต่ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่จูบแบบธรรมดา เพราะว่า เป็นจูบที่มิเชลบอกว่ารู้สึกถึง ปากแล้วก็รู้สึกถึงลิ้น แล้วก็เป็นจูบที่มีเสียง แสดงว่าต้องเป็นจูบที่ เป็นจูบแบบผู้ใหญ่แล้วมากไปกว่านั้นไม่ใช่จูบแบบเด็กๆ มิเชลก็เลยหวั่นไหวมากๆว่าทำไมแซมถึงทะลึ่งอย่างนั้นทำไมถึงทำอย่างนั้นกับเธอนะคะ แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วที่เกิดขึ้นเนาะ ก็อย่างที่รู้ว่าแซมนี่ เธอนี่เร็วไปหน่อยจริงๆนะ เธอน่าจะแบบว่าเว้นระยะนิดนึง มิเชลอาจจะไม่ตกใจขนาดนี้ อาจจะไม่หนีมาก็ได้ ถ้าแบบช้าๆนิดนึงก็ได้แซมแซมเธอใจเย็นๆได้ไหม เธอดูตาม้าตาเรือก่อน อย่าเพิ่งบุ่มบามนะ ใจเย็นนะแซม แล้วหลังจากนั้นนะ มิเชลก็ต้องเอาเสื้อไปคืนแซม แล้วก็เธอก็คิดว่าเธอต้องเอาเสื้อของเธอกลับคืนมานะคะ ซึ่งก็จะนำพาไปสู่ ฉากต่อไป เอาไว้ยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวก็จะมาคุยกันกับเรื่องนี้กันต่อดีกว่านะคะ วันนี้ก็ น่าจะเอาฉากมาขยี้กันเท่านี้ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็ยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็สวัสดีทุกคนค่ะ